น่าจะออกแบบออกแบบเดิมแหล้วครับ stealth แล้วก็ออกแบบเดิม
อ๋อ วิ
อุ้ย มาถึงไวจัง
All right. That should do it.
เอาละ ลุยกันโลด
Yeah.
ได้เลยไอ้
So.
เชิญอีสานแต่เมื่อไหร่เนี่ย
<laughs>
Not a fan of heights? Not really.
โอเคนั้นลุยก่อนแล้วกัน
So these sheets will hold you.
พอดีเป็นลุงมาก่อน
ผม เป็นโรคกลัวความสูง
Well, what do you mean?
เชี่ยวชาญ
Well,
หมายความไง
เชี่ยวชาญ
it's sheets.
โอ๊ยข้างล่างมีหนูแป๊บนึงไอ้ล่างมีหนูข้างล่างมีหนูแป๊บนึงโอ๊ยข้างล่า
มันก็แค่ อ๋อหืม โอ้โหจิ้มตูดผมเลยเนี่ย
ง นี่อะไรจิ้มตูด
หัวจิ้ม หัวจิ้มตูดผมเนี่ย
นี่อะไร วิมีกาดนะมันจะเห็นไหมวะ ไม่น่าเห็นหรอก
ช่วยด้วยผมอยู่ในนี้ผมโดนขังอยู่ในนี้ช่วยผมด้วย
เฮ้ยบอกเขาทำไม
<laughs>
อุตส่าห์รอดมาได้ อดกินเหนียวไก่เลย
อุ้ย
นี่ไม่มีอะไรฮะ
อื้ออื้ออื้อ
เอ๊ะทำไมไม่มีอะไรเลย
อื้อ ดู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 เอาดูเอาดู
เอ๊ะมันไม่มีอะไรเลยโอ้มันไม่มีอะไรเลยฮะโอ้
ไอ้คนดึงก็ดึงเนี่ย
เฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยเอ๊ะแถวนี้มันไม่มีอะไรเลยครับคุณ อืมแถวนี้ไม่มีอะไรนะแถวนี้มันไม่มีอะไรเลย
กูว่ากูกูไม่ได้เตี้ยนะ
อืม
เร็วๆลีโอผมชักดิ้นชักงอแล้ว
เอ๊ะมันไม่มีอะไรเลยโอ้โอ้โอ้ตรงนี้ตรงนี้มองไม่เห็นมองไม่เห็น โทษโทษอึ๊บอ้าย
เออ
เออกล้ามใหญ่ไฟแรง
อุ้ยไม่เกรงใจใครด้วยประเด็น
โอเคมอง แล้ว
Ready to get down there?
ถ้าจะมีขี้
พร้อมไหม
Really?
เยอะแน่นอน
It's pitch black.
ถามจริง
มืดมากเลยอะต้องการ ไฟฉายด้วย
Ah, fuck it. I'll go first.
ช่างแม่งเดี๋ยวกูไปเองอ่า
You okay?
มึงโอเคเปล่า
เออมึงพูดถูกกูต้องการไฟฉายเว้ย ไปหาไฟฉายมาให้หน่อย
อ่า ได้
Can't see shit down here.
ไฟฉายมันจะเอามาจากไหนวะเนี่ยถามแปลกๆเออ
ชุบด้วย
อ๋อผู้คุมเอาหลอดไฟมาให้ผมหน่อย
ขอกันง่ายๆอย่างนี้เลย
Can I get some light over here?
หาไฟฉายหน่อย
แป๊บนึงกำลังมองหาอยู่มันอยู่ไหนวะไฟฉายอะ
หาไฟฉายมาให้หน่อย
แถวนี้มันมีไฟฉายเนี่ย ไฟฉายมันไม่มีดิผมไม่จะชายฉาย
มืดไปหมดเลย
ผมไม่จะไกลฉายเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไก่ฉาย
นี่ไงอีเดฟไฟไล เก็บแป๊บ
ไฟฉาย
ไฟไลไฟไลไฟไลทางนี้มีประตูครับเปิดไม่ได้ เฮ้ยโลอี
โลอีผมลีโอครับผมลีโอ
เอาโลอีเอาไป ไฟฉายอ่ะ เออโอ้ย
อุ้ย
โอ้โหคนถือไฟฉายดันเป็นเรา
How the hell did you end up there? I just slid down a bit to the left.
โอ้โฟกัสได้
ไปทางนั้นได้ไงวะนั่นน่ะ
It was all dark. That's why we needed some light, Leo.
มันมืดมาก เลย
Smart ass, huh? I can certainly
อ่ะส่องให้ละ
ฉลาดเหลือเกินนะมึง
dark area smart.
ฮะ
อ่าเรียบร้อย
มันต้องหมุนไปทางไหนวะทางนี้เหรอเออ
เฮ้ยทางนั้นมีอะไรวะ เฮ้ย เออ
Hey, the water just rained.
เออ
กูจะได้ออกไหม <laughs>
เออไม่
ไหนผมต้องลงไปทางนี้เหรอ
โอเค อ่าลงไปลงไปเร็ว
Oh, god damn it.
โอ้
This water smells like shit.
เฮ้ยเห็นหนู
กินอย่างกับขี้เลย หนูอะไรครับ
Well, it is.
โอ้เห็น เห็นหนูเห็นหนู
Are you being funny now?
โอ้โห
หนูไหน
Stating facts. You're wading in actual shit.
โอเคส่องให้แล้วส่องให้แล้ว
ขอบคุณครับ
ส่องให้แล้วส่อง
Fuck you, man.
ส่องให้แล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ส่องให้แล้วอ่ะส่องให้แล้วอืมข้างบนนี้มีอะไรนะมันน่าอีกเลย มองอะไรเลียว
จำหน้า จำหน้ามันไว้นะครับ <laughs> จำหน้าไว้นะครับ
มองอะไรเลียว มองอะไรเลียว เฮ้ยฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมีอะไรด้วยโอ้โห
วินเซนต์
อ๋อได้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 แป๊บนึงรอสักครู่รอสัก
บังหาควมเอ้ ย
Another valve over here, Leo.
โอ้ยปากกากินหัวมึงเอ้ย
ลีโอเป็นคนอีสาน
เร็วเลียว มุนเลยเร็วไหม
เฮ็ดอยู่เด้เบิ่งสู
เออ
Looks like that one stopped the water flow.
นั่นแลบไปเลย
ตรงไหนต่อวะ
ไม่รู้
อ้าว
ผมไม่รู้สิ มันต้องกลับ
ผมต้องไปตรงไหนเออกลับเหรอ ตรงนี้เหรอครับ อ๋อตรงนี้
ไม่แน่ใจอ่ะ อ๋อ อ้าว ผมไปได้เลยปะเนี่ย
นี่นี่นี่ อำนาจอยู่ที่ผมแล้ว
Hand me the flashlight.
อ่ะเอาไป flashlight ขี้เกียจถือแล้ว
ส่ง flashlight มา
อ้าวแล้วที่เหลือใครต่อ โอเค รู้แล้วตูนี่
Locked.
ไม่งเอ้ยล็อก
อึบ
ตีนถีบก็จบแล้วหรือเปล่าเพื่อน
อึบเอาเวนเอ้ย
เฮ้ยลีโอ
ว่าไงครับ
ประตูมันไม่เปิดอะ โดราเอมอนน่าจะไม่อยู่
เอ่อ
โดราเอมอน
สวัสดีครับ
อ้าว
ปุ้ง
เอ้ยไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ปุ้ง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 
เออ
ตุ้งตุ้งเอ้า
โอ้โห
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ไมเคิลแจ็คสัน เปิดนะครับ
จะให้ผมเปิดเหรอครับอุ้ยอุ้ยหนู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 
ผมจะไปซื้อเหนียวไก่
Locked.
อืม ทั้งวันทั้งวัน
เออทั้งวัน
ทั้งวันทั้งวันอิสล็อกนี่แหละ
อ้าวเวนผมต้องไปหาของวะเนี่ย
Shit.
อ่า
เอ้ากู
เอ้ามันใช่แม่กุญแจซะด้วยโอ้โห
This should work.
อันนี้อาจจะได้ผล
เอาเลยครับเอาเลยเออเอาเออเออ
อือ อือ อือดีนะไม่ต้องรอฟ้าผ่าเหมือนชอแชง
เออนั่นแหละสวยงามมาก เออขอบคุณมากครับ
เออไม่เป็นไรครับ
สุดสุดหล่อจะได้เดิน
เออ
It's locked.
สุดเทจะตาม
Vincent, help me.
อ่ามันล็อก
หรือจะ เอา
อ่าวินเซนต์ช่วยที
<laughs> อ่ะ อ่ะ
เอออ่ะ
เออ อุ้ยโอ้โห
โคตรมืดเนื้อมาหนังผี แม่ครับผมติดอยู่ในคุกอ้าวเหรอ
แม่ไม่ได้อยู่นี้นะครับ
คนละคน
Let's just hope there are no rats down here.
ทำไมมัน มืดจัง
Probably is. Yeah, like I said, let's hope there aren't.
อ๋อ โอ้โห
<laughs>
Sorry.
มืดมาก
Me? I'm not scared.
โอ้โหรู้แล้วต้องการไฟฉายเพราะอะไร
You know, whatever. They're disgusting.
อันนี้มีอะไรอ่ะ
มันอยากแย้งมาก
Right.
เดินมั่วละอ่ะไม่มีอะไรเลย ไปกลับกลับกลับคุดกลับกลับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมืดไปหมดมองไม่เห็น
ผมเห็นแล้วผมเห็นเส้นทางนั้น วันนี้แสง อ้าวไม่มีอะไรเลย
ไหนครับ
ไม่มีอะไรเลย
จริงครับ
แล้วจะไปต้องไปทางไหนเนี่ยมันมืดขนาดเนี้ย
แล้วไฟฉายที่ผมด้วยประเด็น
เอานั่นไงประตู เอ๊ะ
Shit.
เว้ยเนยปิดไฟ
Guard, up there.
การ์ดข้างบน
เอ้า กาดข้างบน
กาดครับกาด
ไหนอะ ยกกาด
กากหมูครับกากหมู
โอ้กาไก่กาไก่ไก่ไก่กูก้า
กะไก่กะกะกุกามาเปิดเลย
อื มรอดแล้วปะ เนี่ย
This way.
ทางนี้เว้ย
รู้ได้ไงเนี่ยเดินมาด้วยกัน
Fuck.
<laughs> เวนเอ้ยสูงนี่แหละ
And nothing to climb on either.
ปีนไม่ได้ด้วย
Here, give me your arm.
เฮ้ยส่งแขนมาเพื่ออะไรวะ
อ่ะ เอาแขนมา
Guess I have an idea. Turn your back against mine.
ฉันมีไอเดียอะไรบางอย่างมาหันหลังชนกับฉัน
ไหนดูสิ
Are you kidding me?
มึงล้อกู เล่นปะเนี่ย
Just remember to push against my back.
เราจะดันไปด้วยกัน
It's never gonna work.
กูว่าไม่ได้ผลแน่นอนใจเย็น
Hi, man.
มันสูงเกิน ไป
As a kid all the time.
มึงไม่เคยเล่นช่วงเวลาเด็กหรือไงวะมึงมันไอตูดหมึก
เฮ้ย
Easy now.
เดี๋ยวนะ
Quicker if we
<laughs> ไทม์คือ time event นะครับ
same time.
เอ้ย
ต้องต้องโอ้ต้องกดให้พร้อมกันเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น
เออ โอเคโอเค
ไปด้วยกัน
เออเอาเอา
เอ๊บ
เอ้ยไม่โดนโดนอีกโดนอีกอ้าย
อืม เออ
Man, okay, all right.
เออ
เออ
เอาชิบหายกันไปฉากสยองขวัญละอึ๊บ
เออ
อันนี้
มา
เอากดพลาดอันนี้ใจเย็นครับ
เอา เออ
อึ๊บ
เออเอา
เออคือ
ผมพลาดเออมา
พลาดบ่อยจังวะไอ้แบบนี้มันไม่น่าจะยาก
อึ๊บ ผมว่าคุณไทยครับ
ครับ
<laughs> คุณคุณไทยลิงเอ้ยพร้อมกันว่ะ
เอ้ย
เอา
เอ้ยเอาพร้อมกันอะไรคุณใจเย็น
เอาเอางี้ เอางี้ไหมเรานับเอาเอา
นี่ไง นี่ไงอืม
เอ้ยเกือบแล้วเอ้ย
อืมอืมอืม
เออมาเออ
ข้าอยู่ที่สูงกว่าอ้าว
พลังค่าต่ำไป
โอ้โห
Take it easy, I'm gonna fall. All right, I'm waiting.
<laughs>
อันนี้เอ้ยเอาไม่โดนใจเย็น
แล้วแล้ว เดี๋ยวล่วง
เอ้ย
เดี๋ยวล่วง
เอาไม่โดนอีกแล้ว <laughs> เอาชิบหายแล้วกดไม่โดนเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งใจเย็นก่อนเออ
แกล้งผมวะเนี่ย เออ
เออเอากดไม่โดนอีกแล้วใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เอามา
ใจเย็นนะครับ
เออมา
ใจเย็นนะครับ
เอออย่าอย่ารีบอย่ารีบอ่า
เมื่อไหร่มันจะถึงเอากดไม่โดน
นี่กูติดฉากอึ๊บอึ๊บ
ไอ้บ้า เอ้ยอึ๊บ
มา
อึ๊บ
ฮึบ
อึ๊บ
เออไม่ไม่รอไม่รอนานเกินไป
ใจเย็นครับไม่โดนเลย
<laughs> ทำไมกดคลิกทำเฮ้ย
เออเกลียดเกมที่มี
มา
quick time event จริงๆเลย
มาแล้วครับคุณไทย
อึ๊บ
ผมเชื่อคุณไทยทำได้
อึ๊บ อึ๊บ
ไม่ต้องกูกดไม่ได้ป่ะเออมา
อึ๊บมา
มาอึ๊บ
โอ้โหกดพลาดแล้วกดพลาดแล้ว
เอาเลยเอาเลยคุณไทย
จังอันนี้ต้องมาแล้วทำไมมันไม่โดดวะจังหวะเอ้าอ้า เอ้ย ว้าว
เออ
เออ เออ
เออ เออ
เอาแล้วนะเอาอีกแล้วนะเก็บมา คิดทำอีเวนต์ทำไม
ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นใจเย็นนะครับคุณ
เออ
คุณทาย อุ้ยชิบหาย ชิบไก่แล้ว
เออ เออเอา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 
เอ้ย
เดี๋ยวโอเค
อย่าเพิ่งกดนะคุณตาย อย่าเพิ่งกด เอ้
เออเออ
ย
ไต่ขึ้นไปก่อน วันทูวันทู
มา วัน
วัน
ทูแล้ว ทูมา
เอ้าแล้วทูไม่มา
ทูไม่มา
ทูไม่มา
และทีมาแทน
ทูไม่ ไอ้วะเนี่ย โอเคตั้งใจแล้วมา
วิ
ไม่ให้นานเกินไป
ใช่ครับ
อ้าวกดเร็วไปเมื่อกี้ อย่าให้มันทำเป็นปุ่มแบบ ปุ่มแบบกดทีละครั้งจัง
อึ๊บ
ไก่แล้วนิดเดียวเห็นนั่นไหมเห็นมันหัวเราไหม
เอ้ย ผมเห็นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้น
เฮ้ยอือหือ
เออขึ้นเอาโอ้รีบรีบรีบเกิน
อย่าเพิ่งรีบครับ เดี๋ยวล่วงไปพร้อมกัน
โอเคครับใจเย็นนะครับใจเย็น ฮึบมาค่อยๆเป็นค่อยๆไปวันทูวันทู
เออ วันทูมา
เอาแล้วทูไม่มาแล้ว ใจเย็นนะครับใจเย็นเออขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป
เออ
ขึ้นไป ขึ้นไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เออ
อีกนิดเดียวเออได้สักทีโอ้ยวิบากกรรม
สวยยอด กูจะกั้นหายใจตามไหมบ้า เฮ้อ
เฮ้ย เหงื่อนี่ชุ่มเลย
Last.
อ่าที่สุดนะ
Heights? Something like that.
กลัวความสูงเหรอ
Are you fucking serious?
ก็นั่นแหละ มึงจริงจังวะ เนี่ย
Wrench would be nice.
อ่า ต้องการประแจ
There's only one place you can get that, the workshop.
หาได้จาก เอ่อ โรงงานช่างฝีมือ เวยเนย
โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้
Guess it's the same way down, right?
เรามีทางลงแค่ทางเดียวใช่ไหม ใช่
No childhood tricks up your sleeve?
เออ ไม่มีวิธีเด็กๆ ลงไปแบบตอนขึ้นมาได้ไงวะ ไม่มี โวยเอ้ย
โอ้ยไม่มีไอ้นี่
<laughs>
ไม่มีตัวไอ้ไขไขน็อต
ครับ
อะไรเขาเรียกอะไรนะประแจไม่รู้
เออผม ผมเรียกพระเจเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรอะครับ
แล้วก็มาตรงนี้เลย กูทำทั้งหมดไปเพื่ออะไรถ้ากูยังลืมอุปกรณ์แบบนี้อยู่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ถามจริงนะเขาไม่แจกจ่ายของแบบเดียวกันให้เลยเนี่ย
ไม่ถึงอะไรเสื้อเหรอครับ
หมายถึงอุปกรณ์ทำงานนะครับ
อ๋อ
เจอแล้วนั่นไงประแจอยู่นู่นอ่าได้เข้าใจแล้วเตรียมตัวซื้อหมูปิ้ง
โอเคครับ เตรียมตัวซื้อหมูปิ้ง เออคุณไทย คุณไทยครับ
ครับผม
เดี๋ยวผม ลองอะไรแป๊บนึงนะครับ
จบไป เมื่อกี้ไปเช็คอะไรมาเหรอครับ
ไปเช็คว่าเสียงมันโอเคไหมอะไรไหมก็โอเค ใช้งานได้ดีครับ มาต่อ
โอเคครับผม ผมยังคุยคนเดิมไม่จบ
Hey, is this the place to get tools?
ไอ้นายได้ข่าวไหมว่าจิมมี่เขาเข้าโรงพยาบาลใช่ผมผมผมรู้แล้ว
Until they blame you for losing.
เขาเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเขาช่วยตัวเองมากเกินไปเฮ้ยมึงพูดเรื่องอะไร
My wrench. It is?
เอ้ยของฉันเว้ย
Okay.
อันนี้อะไรเนี่ย
อ่ะ
Is it always this hard to get a tool? Not at all. Why don't you give it a try? Go on.
พวกมันทำไมอะ
Hey, guard.
เฮ้ยการ์ด การ์ด
กาดหูตึง
การ์ด
Can't you see I'm busy here?
มึงต้องการอะไรกันแน่วะพูดมากจัง ฟาดิเดล ก็หูมันตึงอ่ะทำไม่ได้ ระหว่างนี้กูทำอะไรไปผม ก็จะขอ
I can't stand leaving a loose nail like this.
ตอกตะปูหน่อยแล้วกันนะ ตอกก็ตอกเข้าไปตอกตะปูให้มัน
ต่อก็ต่อ
That's better.
แน่นมันตอกแล้วตอกอีกตอกเข้าไปให้มันแน่นตอกไปเรื่อยๆตอกจนกว่าจะหยุด แต่เราไม่หยุดเพราะเราคือนักตอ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 กตะปูให้มันแน่นนะ ตอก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 ตะปูให้มันแน่นนะแน่นจนว่า
เฮ้ย
ไม่สามารถ
Looks like there's something behind that door.
เอา มาได้ขอให้พวกกาดมันต้อง ล้มตายแย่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 
This could be useful.
อืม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 พอละอ่ะเลิก
ทำไมเสียงมันมั่นจังเลยอันนี้เหมือน <laughs> มีเพลงไปในตัว
โอ้ยถอยถอย
เอ้า อุ้ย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 
นี่นี่
ใจเย็นครับพี่
ขาโจละ
ใจเย็นครับพี่บ่าว
ขาโจละ
นี่แล้วเหลืออะไรเนี่ย
เอ้าเข้ามาในนี้ได้ไงวะ
คุณทำอะไรครับ
ดูซิว่าอันนี้ทำอะไรได้
There we go. That should shut off the metal.
โอเคเอาออกมาได้เลยครับผม
อ้าว เอาอะไรออก
โคตรมั่วเอาเดินมามั่วเจอห้องนี้เฉย
<laughs> อ่าผมต้องตอกตอกก็ตอกเข้าไปเราหน้าที่คือตอก โอ้ย
ไอ้เดี๋ยวประสานประสานเพลงนะครับประสานเพลงมา ครับอ่ะ ขัด ขัดขัด
I could do this all day.
ฉันจะขัดไม้
เหลืออีกทีหนึ่งคือตอกตอกตอก
ตอกแล้วขัด ขัดให้มันสะอาด
ขัดแล้วตอก
พอดีกว่าครับผมว่า
ไป
ไปนานๆเริ่มปัญญาแล้วครับ
<laughs> ไม่ใช่ปัญญาชนนะครับ <laughs> เฮ้ย
It's been a long time since I drill bast. Hey.
เฮ้ย
Hey.
ว่าไง
What do you want?
ต้องการอะไรวะ
What do I want? Yeah.
กูต้องการอะไรเห รอ
What do you want?
เออมึงต้องการอะไร เฮ้ย
I want you to turn down that attitude of yours.
กูอยากให้มึงอ่ะช่วยควบคุมอารมณ์มึงหน่อย
What attitude?
ดิ
I don't have an attitude.
เฮ้ยกูไม่ได้เออมีอารมณ์อะไรเลยนะเว้ย
Get Come on, man.
นั่นแหละ
I'm just trying to do my job here.
เฮ้ยกูแค่ต้องการทำงานก็
ตอกตอกตอก
เอ้า
ตอกให้มันแน่นนะ
แล้วไปขโมยเขา ตอกตอก
อื มตอกต่อด้วยเหรอ ไม่มีใครรู้เนียน
เนียน
เนียน พอดีกว่าผมว่าเราได้ของที่เราต้องการแล้วออก
ไป
ปี้ตำรวจ งงจริงเลย งานมันมันโง่ไปแล้ว ลาขาด
ไป อุ้ยข้างนอก
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
อย่าไปข้างนอกเจอเพื่อนๆยังเลย
เฮ้ยพวกมึงอ่ะเพื่อนกูบอกว่าขั้นเก๋าเข้ามาเลย
ไอวินเซนต์ไม่มีเพื่อนนะครับผมไม่รู้จักมัน
<laughs> เอาเลย
Bench ain't getting too.
อุ้ยชิบหายละ
โอ้โห เอาตรวจ ตรวจอย่างนี้ทำยังไงดี อืม ตรวจอย่างนี้ต้องทำยังไงดีอ้าวนี่ไง
Leo, get to the other side and grab it.
เดี๋ยวเข้าไปแล้วมึงก็ไปเอาเร็ว
อ๋อ อ๋อได้ครับได้ครับได้ ครับ
You know the drill.
เอากางแขนทีโพส
<laughs> ทีโพสเลย
อืม อืมโอเคเสร็จแล้วไปไปไหนก็ไป
Leo,
เร็ว
get to the other side and grab it.
เอาเร็วเอาอันนี้
เออกูรู้แล้วมา
เอาไปเออยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว ตุ๊ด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 มาถึงเวลาที่โพสวิ่ง เยี่ยม เอาละไปได้โชคดี
<laughs> แล้วเดินทะลุกันไปเลย
ดูสิ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
จะมีอะไรทำไหม
Hey, guard.
การ์ด
ข้าวหมูหมูปิ้งที่หนึ่ง
Wow. They actually fixed something.
หมูปิ้ง อ่าซ่อมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะ
อร่อยเลย ตื่นมายังไม่ได้กินข้าวเลยกาดจริงเหรอ แล้วหิวไหมก็หิวอยู่อ่ะ หิวอยู่เหรอ แต่เห็นนายพุงพุยนะ เอามึงเก่าเหรอมึงออกมาต่อยกับกูมา เฮ้ยมึงเก่าจริงอะ
การเล่น body shaming เลยครับ
อะไรอ่ะผมแค่มีพุงเองอ่ะก็คนกินเยอะช่วงนี้
กูจะโดนตรวจไหมเนี่ย
นี่ไง
Guards, there's a problem.
กาด
What is it?
อ่า
Let me show you, come on.
มานี่หน่อย
Let me show you.
มาเร็วเร็วอ่ะ
It's over here.
มึงต้องมาเชื่อเนี่ยมาตามกูมาจะพาไปดู
อุ้ยขอบคุณครับ
What's going on?
ออน Let's go on อ่ะมี คนต่อยกัน
There's a problem downstairs. They're fighting.
อ่ะ มาต่อสู้กันอ่ะฝั่งนู้นไป
All right, step aside.
ไปกันเลย เคสถอยไป
Let's go.
ขอบคุณครับ
ไปกันเลย
ถ่วงให้ผมผมไปอุ้ยเวรละ
โคตรโง่เลยพวก
มีการตรวจห้องกันเกิดขึ้น
เนี่ย พวกแกมันโง่จริงๆฉันนี่แหละอัจฉริยะ เอานั่นใครอ่ะพัสดีอ่ะ
น่าจะพัสดีนะครับ
น่าจะชื่อว่าพัสดีบริบูรณ์
ฮะ
สวัสดีครับพัสดีบริบูรณ์เอาเดินทะลุกันอีกเลยพัสดีเป็นผี
Shake down!
เฮ้ย
Up against the bars, inmate.
เอ้า
Did you hear me? I said up against the
มันจะตรวจห้อง
อ่ะไปเข้าไปเอ
bars.
มาเอาตัวไปชิด
อมึงเลิกผลักผลไม้สักทีได้ไหม
ประตูชิดกำแพงไว้จะตรวจห้อง
นะ ใครตรวจอะไรนะ
มันจะตรวจห้องผมครับอุ้ยมีพาสด้วย เอาไป
ไอ้อย่างนี้ก็ได้เลย
<laughs> คุณดู
No,
เอามา
มัน
ไม่ไม่ไม่
can't hide it here.
เอา โอ้ซ่อนโอเค เรียบร้อยเสร็จ โจร
เสร็จเร็ว
พัสดีบาบบูลมาแล้ว
อืม
มูเนอร์หรือไง
Come on!
ฮะ
เร็วเข้า
อ๋ออ๋อได้ได้ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Arms up.
ยกแขนขึ้น
เอาเอาเอามือเอาแขนขึ้นเออแล้วก็
อ
ไหืนอือหือมีของใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ม
เฮ้ยโอเคกลับกลับไปพิงกำแพงเหมือนเดิมอ๋อ
<laughs>
โอเค
ถ้าตรวจเหมือนชอแชงนะบอกไว้ก่อนเจอตายแน่นอน
อืม โอ้โหว่าแต่เขาเป็นใครครับ
เออมันเป็นหนังครับ
Hey, baby.
อ๋อเหรอครับ
โอ้ที่รักอุ๊ยอุ๊ยกระตุกกระตุกโอ๊ยกระตุกไอ้บ้า
โอ้โหโอ้โห
อือหือ
โอ้โห
God, I missed you.
โอ้พระเจ้าช่วยคิดถึงเธอเหลือเกินคิดถึงเหมือนกันจ้ะที่รัก
อืมอ่ะคุณไปเลยซีน love ผม bye แล้วผมไม่อยู่ในซีนนี้
อ้าว
Linda,
ลินดา
I got a plan to get out of here.
มีแผนที่ออกที่นี่ด้วย
Good.
เยี่ยม เลย
What can I do?
ให้ทำอะไรได้ บ้าง
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
I got someone helping me in here.
มีคนช่วยให้ฉันออกได้
Who's that?
ใครวะ
His name is Vincent.
ชื่อวิน เซนต์
He's legit.
เขาดูดีนะ
Are you sure?
มั่นใจหรือ เปล่า
I mean, we both thought we could trust Harvey.
เหมือนเชื่อเหมือนเชื่อฮาวิ ได้หรือเปล่า
This guy wants to take him down as much as I do.
แน่นอนสิเขาก็มีสิ่งเดียวที่จะทำเหมือนกับฉัน
Why?
อะไรทำไม
I don't know yet.
ยังไม่รู้ตอน นี้เดี๋ยวค่อยหาคำตอบ
I'll find out.
Okay.
โอเค
So,
พ่อเข้าใจนะ
งั้นก็
ว่าเองเรียนเยอะ
how's Alex?
I mean, it's been six months.
<laughs> อะไรเป็นไงบ้าง ก็หกเดือนมาแล้วที่เขา
He misses his father.
Shit.
ไม่ได้อยู่กับพ่อ
I miss him, Linda.
คิดถึงลูกจังเลยลินดา
Has he found out?
No, no, listen.
ฟังฟังนะ
It's fine. He still thinks you're
ทุกอย่างมันจะโอเค
your uncle.
คิดอยู่ว่า
พ่อไม่เข้าใจอะ
จะย้ายไปอยู่อิตาลีกับลุง
ผมเรียนเยอะก็เพราะว่าผมหล่อไง
Any trouble from Harvey?
อืม
มีปัญหาอะไรไหม
งั้นเหรอ
Don't worry about that.
ไม่ต้องสนใจครับไม่ ต้องสนใจผมพาคนข้างหลังนู่น
He won't find us.
Sure.
พ่อเข้าใจนะว่าเอง
มั่นใจหรือเปล่า
I got us a new place.
เรียนหนัก
We should be safe.
แต่ PlayStation ห้าเนี่ยพ่อขอแล้วกัน
เอ่อ
That son of
มีที่ใหม่ ไอ้บ้าเอ้ย
Baby, baby, listen. We'll get through
ที่รักฟังนะ
เอาแล้ว <laughs>
this. We just
อ้าว
เดี๋ยวนะ
Hey.
ไม่มีใครอยู่ด้วย
มานั่งอยู่นี่เลยเนี่ย
ยังรออีกเหรอวะ ไม่มีใครมาหรอก
She just missed her bus.
เฮ้ยเธออาจ จะ
I'll wait some more.
ตกรถน่ะ
No more visitors are coming in today.
ไม่มีใครมาแล้วเชื่อกู
Or you want me to go back to your cell?
อยากใช้มือ ถือไหม ฮะ โทรไปหาคนข้าง นอก
I'd like to make a phone call, sir.
Let's go.
โทรหาคนข้างนอก
โอเคเอาแล้วไม่โอ้มาไม่ได้ โอเคเข้าใจแล้ว
Yeah?
Carol,
แคโร
why aren't you here?
ทำอะไร อยู่
Because I'm at home expecting our baby.
น้ำตาดูตาผมสิ
Please,
เศร้าชิบหาย
we've talked about this.
มาพูดเรื่องนี้กัน
No,
ไม่
you've talked about this. I didn't get a say at all.
ไม่อยากพูดเรื่องนี้เลย
You're in prison.
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเออเธออยู่ที่
I'm gonna be out soon.
Listen to yourself, Vincent.
กรงนะรู้ใช่ไหม ฟังตัวเอง บ้างสิวินเซนต์
This isn't who you are. Is this how you want your future child to remember you?
รู้ใช่ไหมว่าคือใคร พ่อ
No.
ไม่มีคงไม่มีใครอยากมี พ่ออยู่ในคุกหรอกรู้ใช่ไหม
I need to take care of the Harvey situation.
แค่อยากจะดู
Carol,
ไปดูเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ของฮาวิ
he was my family,
มันฆ่าแกรี่
my own brother.
เขาคือ
I know you miss him, but you can't bring him back.
พี่ชาย ฉัน
You're just gonna get yourself killed.
เออก็ตายไป แล้วไง พาเขากลับมาไม่ได้หรอก
You know I have to do this.
พาตัวเองไปเสี่ยงชัด
I can't believe you, Vincent.
ๆไม่อยากเชื่อเลยวินเซนต์
Hello?
รู้
Hello?
รู้
คุณจิวะคุณจิวะเขาได้คือเดโยอ้าวพังของหลวงไงละ
อ้าว
คุณไทยเป็นอะไรชอบพังของหลวงเนี่ย
ทำไม ทำไม ทำไมวินเซนต์ชอบพังของทำไมผมพังทุกอย่างเลยเนี่ย ตั้งแต่เครื่องซักผ้าแล้วเนี่ย อืมอาหารน่าอร่อยรอบนี้ได้กินนะ
เมียท้องแก่
ได้กินนะเพราะว่าคนดูก็หิวเหมือนกันนะ
จริงครับผมก็ยังหิว
เนี่ยคนนั่งอยู่ในแล้วหิวเลยนะ ไม่กินอีกแล้วโอ้โหก็เสียดายเอายกออกมานอกจอมากินอีก
อ่าเออดูกินด้วย
Did you hear about the weather? There's a storm coming.
ได้ยินสภาพอากาศข้างนอก ไหม
I did.
พายุกำลังเข้า
It's our window.
ได้ยินสิ
We'll leave tonight. I'm ready.
ก็ เอ่อ
อืมฉันพร้อมแล้ว
หน้าต่าง พร้อมใช่ไหมเออ
ก็
พร้อม
ก็คือข้างนอกมีสภาพอากาศฝนตก
ใช่ครับ
แรงม้าแรงเครื่องสี่จี
ครับ ใช่ครับแรงม้า
ครับ
ซีซีเลยครับ